สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำไดโนเสาร์ตุ๊กตายางนะ เป็นแบบบีบได้และมีเสียงนะครับ ยังไง เสียงดังดีมาก ตัวใหญ่ด้วยอ่ะอ่า เหมาะให้อ่าเด็กๆเล็กๆไปเล่นกันได้นะประมาณอ่า อ่าขวบสองขวบก็เล่นได้เพราะว่ามาตัวใหญ่ดีอ่าติดถุงนิดนึง มันเป็นถุงตะข่ายอืมเดี๋ยวนะ แกะยากอ่ะ เออตัวใหญ่ดี อืมได้แล้ว หามาได้แค่ห้าตัวนะครับ ปกติมีอยู่หกตัวนะ มีแองกิโอซอรัสด้วย แต่ว่ามันขาดอะนะ อ่า เป็นยางนะนิ่มๆบีบได้เลยอ่า ตัวใหญ่ดี แบบใหญ่กว่า ก็ใหญ่กว่าฝ่ามือผู้ใหญ่นะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นทีเล็กนะครับ ตัวแรกนะ เป็นทีเล็กเอา อ่ะ มาดูตัวที่สองกันดีกว่านะ ตัวที่สองนี่ก็จะเป็น ไทรเซราทอป อืม เดี๋ยวนะ ติดถุงอ่ะ แกะทางไหนเนี่ย อืม เดี๋ยวนะ อ่ะ ได้แล้ว อืม ถุงตะข่าย น่าจะเป็นถุงพลาสติกนะ มันจะง่ายง่ายอ่า รู้สึกว่าตัวนี้ขามันเอียงนะเนี่ย อ่า ขาเอียงตั้งยากอ่ะ แบบสีสันก็ฉูดฉาดดีนะ คือเขามันไม่แยกนะ คือถ้าเขาแยกหน่อยก็ดีนะ ชุดนี้เป็นยางอ่อนๆนะครับ แต่อ่อนเกินไปนะ แต่อ่อนซะจนขาเอียงแบบแบบตั้งไม่ได้เลยอ่ะ อ่ะ มาดูตัวที่สามกันบ้าง ตัวที่สามนี่ก็จะเป็นพาราซอโลโลพัส อืม แกะออกมาเลย ไม่พูดมากทำเพลง อ่ะ อืม ตัวนี้รู้สึกว่าตัวค่อนข้างจะเล็กกว่าตัวอื่นนะเนี่ย อืม อ่า แขนก็อ่อนนะ เป็นยางอ่อนๆนะครับ แต่ตั้งได้นะ ตั้งได้ แต่ต้องใช้หางค้ำนิดนึง อืม ชุด ชุดนี้ขาดแต่แองกิโอซอรัสนะ เพราะว่ามันขาดนะนะ ยางมันขาดแล้วผมก็เลยไม่ แล้วผมก็เลยไม่ได้เอามาทำคลิป อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นบาคิโอซอรัส อ่า คอยาวมีโหนกที่หัว นี่ไง คอยาวมีโหนกที่หัว แต่ลำตัวน่ะไม่ใช่ คือแต่หัวน่ะใช่นะ อ่ะ เดี๋ยวติดหาง หางยาว อ่า เสียงดังดีมากเลย มา มาก็ตัวใหญ่ดีนะนี่ไงมาตัวใหญ่ดีมากเลย เด็กเล็กๆครับขวบสองขวบก็เล่นได้นะ อืม ชุดนี้หาซื้อได้ตามร้านขายของเล่นนะครับ ไปหาดูนะ ก็หรืออาจจะมีมากกว่าหกแบบก็ได้นะอ่ะมาดูตัวสุดท้ายกันบ้างตัวสุดท้ายก็เป็นสเตโกซอรัส นะคือแบบถ้าเห็นหน้าปกแบบนี้เราก็ใช่นะครับยังไงครับเป็นรูปไดโนเสาร์นะ อ่ะ มาดูตัวสุดท้ายกันบ้าง ผมเองก็ไม่แน่ใจว่ามีมากกว่านี้หรือเปล่านะแต่ว่าเห็นได้แค่หกแบบเอง อืมเดี๋ยวนะติด <laughs> โอ้มันติดอาคีบมันด้วยอ่ะนี่ครับ ตัวใหญ่ดีเสียงดังดีด้วย อ่า เหมาะให้น้องๆนะเด็กๆครับ ไปบีบเล่นกันได้นะ อืม นะคือแบบตัวโมเดลอาจจะไม่สมจริงสักเท่าไหร่นะเพราะว่าเน้นให้เด็กเล่นบีบๆเล่นนะครับ อืม หาซื้อตามร้านขายของเล่นนะครับชุดนี้นะ คลิปหน้า กลับมาพบกันใหม่นะครับ